สวัสดีค่ะวันนี้คำนางก็จะพาทุกคนมาดูระดับน้ำโขงนะ อำเภอโพนพิสัยนะคะ หลังจากที่พายุโนรู จางไปนะแดดแจ่มมาก ดูสิแดดแจ่มมากเลยนะคะทุกคนก็มีพี่ๆถามมาว่าน้ำโขงเป็นยังไงขึ้นหรือเปล่า อ่ะวันนี้ก็มีโอกาสได้มาตลาด ก็เลยจะแวะมาเช็คดูว่าน้ำโขงขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะ เราจะไปดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอ๋อ แล้วตอนนี้นะคะเขาก็จะมีงานออกพรรษาเนาะก็มีบั้งไฟพญานาคก็อย่าลืมมาดูบั้งไฟพญานาคกันเด้อ เราไปดูกันว่าระดับน้ำเนี่ย ขึ้นมากแค่ไหนไปดูกันค่ะณจุดๆนี้คือลานพญานาคค่ะ เราจะไปดูน้ำที่ขึ้น ว่ามันขึ้นมากแค่ไหน ตอนนี้น่าจะ โอ้อากาศร้อน ตอนนี้เก้าโมงนะเก้าโมง แดดแจ่มมากเฮ้ยดูสิ แดดร้อนสุดๆ แล้วเราจะไปดูน้ำกันนะคะ โอ้ ดูจากตรงนี้ ดูน้ำกันทุกคน น้ำก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะ เอ้าถ้าน้ำขึ้นเยอะแบบนี้นะคะ ออกพรรษาบั้งไฟพญานาคก็ไม่มีที่ให้นั่งแล้วอ่ะไม่มีที่นั่งตรงหญ้าตรงนั้นปกติจะได้นั่งตรงหญ้าข้างล่างนะคะ จะเป็นตรงมีให้นั่งดูอ่ะ แล้วทีนี้คนมันก็สามารถที่จะกระจาย นั่งข้างล่างได้เยอะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะคะน้ำขึ้นแบบนี้ทุกคนต้องมาอออยู่ข้างบนหมดคนต้องเยอะแน่ๆเลยโอ้ นี่คือผลจากที่ฝนตก ต่อเนื่องนะคะเป็นระยะเวลาหลายวัน ระดับน้ำก็ขึ้น เยอะเหมือนกันเนี่ย อืมแต่ความเสี่ยงในการท่วมนี้ ยังไม่มีนะฮะ ดูจากระดับน้ำแล้วยังไม่มีนะคะ โอ้โหขยะ นี่ ขึ้นมาถึงนี่เลย ฝั่งโน้นฝั่งลาวนะคะทุกคน ระดับน้ำก็ขึ้น อือหือ เนี่ยปกติจะได้นั่งอยู่ข้างล่างดูบั้งไฟพญานาคนะคะแต่ตอนนี้ไม่มีให้นั่งแล้วอ่ะ ปีนี้ด้านบนคนคงเยอะน่าดูเลยอ่ะ นี่บรรยากาศโดยรอบนะคะ อืมฝั่งนู้นก็ขึ้นเหมือนกันแหละเนาะระดับน้ำ แต่ก็ไม่มี นั่นในเขตบริเวณแถวๆนี้นะคะ ความเสี่ยงที่จะท่วมยังไม่มีนะคะ ยังไม่เกิด ยังไม่เกิดแน่นอน เพราะว่าเหลืออีกเยอะอยู่ อีกหลายเมตรอยู่ ที่จะท่วมขึ้นมานะ แต่ถ้าตกบ่อยๆ ไม่อยู่สักทีก็มีโอกาสท่วมเนาะเออ โอเค นะคะ ก็มาเช็คดูแล้วว่า มีโอกาสที่จะท่วมไหม ไม่มีนะคะแต่ว่าก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ ปีนี้ดูบั้งไฟพญานาคก็คงอยู่ข้างบน ข้างล่างคงไปนั่งไม่ได้แล้วเนาะ ถ้ายังไงแล้วก็พากันมาดูบั้งไฟพญานาคด้วยแล้วกันเนาะ ว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ว่าก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อันยอง
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจกันได้อย่างดี รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ